สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่ในเกม Dragon Ball Legends ครับ Legend Festival part ที่สองครับผม มา ตัวใหม่
くたばっちまえ。
อือหือ
フリーザ
ฟรีเซอ
ー、許せねえ。
ร์ ไปแล้วครับโกคู
ルザフリーザー、ケツはつけてやれ。
อืม ผมบอกเลยว่าตัวนี้เท่นะ คู่พ่อลูกนะครับ
回れ。
บาดัก เอ้ย มาแวว อันนี้เป็นตัว
ぶっ潰す。
original นะครับ ไม่มีในเนื้อเรื่องนะ
ろく、
อืม
落ちろ。
เกมสร้างขึ้นมาเองครับตัวนี้ ค่อนข้างเท่เลย เออ
サイヤ人の底力
อืม
見せてやる。オラも行くぞ。
อันนี้น่าจะเป็นท่า แอล เอฟ นะครับ หรือเปล่า
許せねえ。
ใช่หรือมั้ง เท่มากเลย อยากได้แล้วเกินท่าคู่ ขึ้นเต่าคู่ ขึ้นเต่าคู่ไหม
たばっちまえ。フリーザ
เออ ขึ้นเต่าคู่ Legendary Finish
今度こそ
อย่างเท่
やったぞ。変えてやったぜ、
อืม พอลูก
俺たちの運命をな。
อือหือ นี่นะครับลูกอาร์ต โอเค โกคู and บาดักหน้าตาตู้กาชาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เรามาอยู่ในตู้กาชากันเป็นที่เรียบร้อยนะผมสำหรับคู่พ่อลูก นะครับ โกคูบาดัก โอ้โห ตู้นี้ อันนี้เป็นตู้ที่ผมว้าวมากนะ คือผมไม่คิดว่าเขาจะทำจริงๆนะเว้ย <laughs> คือไอตัวละครตัวนี้มันเป็นฉากตอนเราเปิดกาชาถูกไหมเออ ก็จะจะเป็นแบบว่ามี บาดักมาช่วยโกคูนะ เออ แล้วก็จะการันตีตัวใหม่ไปนะครับ แต่ว่าอันนี้คือ มาเป็นตัวให้เล่นเลย เป็นตัว original นะครับ ตัว original ก็คือ เป็นตัวที่ ไม่มีจริงๆในเนื้อเรื่องหลักนะ เป็นตัวที่แบบเกมสร้างขึ้นมาเอง นะครับ อันนี้ก็เป็น ตู้กาชาตู้แรกเนาะ เป็นตู้กาชา original ตู้แรกเลยนะครับ ไอ้สองตัวนี้ก็เป็นตัวที่ ลงตู้กาชา original ตัวแรกเหมือนกันนะครับ อืม โกคูบาดักนะครับ อันนี้มันเป็นท่าขึ้นเต่าเนาะ เออ ประกบบนประกบล่างนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูตัวละครกัน นะครับ ตัวละครข้างตู้ หลังตู้อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เนี่ยหน้าตู้เนาะ พระเอกของเรา คือ ตอนผมดูโทชิมันไลฟ์สดประกาศตัวใหม่อ่ะ ทุกคน ผมโคตรกลัวเลยว่ามันจะมีสองตู้ นะครับ ตอนมันบอกว่ามันจะไปแล้วที่มันบอกอะไรนะ มันจะบอกว่าเออ good goodbye อะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออบอกว่าเออเดี๋ยวฉันจะไปแล้ว ฉันจะปิดคลิปละ คือตอน part แรกอ่ะพอพอมันบอกว่ามันกำลังจะไปแล้วอ่ะ มันไม่ไปจริงไง มันไปหลอกไง มันมีโกฮังบีด อยู่นี่ก็มีโกฮังบีดโผล่มาใช่ไหม กลายเป็นว่า โอ้โห part แรกมีสองตู้ แล้วคือแบบ เราก็ต้องแบบเฉลี่ยเพชรในการเปิดอะถูกไหมเออ หรือไม่ก็บางคนก็อาจจะทุ่มเปิดทีเดียวนะครับ อืม เปิดตู้ใดตู้หนึ่งทีเดียวอะไรเงี้ย ก็ part สองผมดีใจมากนะ <laughs> ดีใจมากที่ออกไปแล้วคือไปจริงๆนะ โทชินะ รอบนี้นะครับ ก็แน่นอน part สาม ยู แอล ปิดท้ายแน่นอนครับ คุณลองคิดดูนะ คิดง่ายๆนะ Legend Fest ทั้งทีนะเว้ย กิจเป็นกิจกรรมใหญ่ของเกมอ่ะ คุณคิดว่าตัว ยู แอล มันจะไม่มาจริงๆเหรอ มันมาแน่ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเก็บเพชรรอ part สามมาด้วยนะ ยู แอล มาแน่นะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตานะ รูป art เท่ใช้ได้ เป็นคู่ปรับฟรีเซอร์กันทั้งคู่นะครับ อืม นะครับ โอเค นะ อันนี้ก็จะเป็น อุ้ย อันเนี้ย ตัวนี้ผมอยากได้ ตัวนี้ถือว่ากลับมาไวนะ ผมยังไม่มีนะ ผมก็อยากได้นะครับ โกคูไซย่าตัวเนี้ย อันนี้ไม่อยากได้ เอ้ย ไม่อยากได้ ไม่อยากได้ เป็นเซนไคตัวล่าสุดนะ เซนไคตัวล่าสุด อืม อันนี้ก็โหไม่อยากได้อะเซนไคไปแล้ว โอ้วันนี้ก็โอ้โหอนาถ อันนี้ตัวใหม่นะ Extreme มาดัก ตัวใหม่ Extreme Freezer นะครับ โอเคประมาณนี้ ตัวข้างตู้เนี่ย ตัวข้างตู้เนี่ย ผมอยากได้แค่ตัวนี้ตัวเดียวอะ <laughs> ถ้ามันออกนะ มาดู อันนี้กันสักหน่อย อัตราการออกก็ ศูนย์จุดห้า นะครับ โกคูเป็นสีน้ำเงินเหรอ มาดักเป็นสีเขียวนะครับ อืม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สำหรับ เอ้ย มันก็ทั่วไปนี่หว่า ผม ผมจะ จะพูดเวอร์ทำไมวะ <laughs> ก็ปกตินี่หว่า ข้างตู้นะ เอฟ ข้างตู้ ศูนย์จุดสองห้าศูนย์ Sparking Sparking ศูนย์จุดห้า นะครับ Extreme ตัวใหม่มันเท่าไหร่วะ อยากรู้อ่ะ อ่า นี่นะครับ Extreme ตัวใหม่ ศูนย์จุดสองสี่ห้า เอ้ย มันก็เท่ากันทุกตัวนี่หว่า เออ ไม่เกี่ยวนะครับ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะ step step หนึ่ง ห้าร้อย step สอง เจ็ดร้อย step สาม หนึ่งพัน step สี่ฟรี เอ้ย ตู้นี้มีสี่ step เองเหรอ มีแค่สี่ step นะครับ อืม โอ้โห แสดงว่าดูดเพชรนะเนี่ย คือเป็นตู้ที่ดูดเพชรนะ คุณลองคิดดูนะ คุณเปิดแค่สาม step คุณได้ คุณ คุณได้รอบฟรีแล้วอะแสดงว่าดูดเพชรนะตู้เนี้ยผมบอกเลย เพราะว่ารอบพันมีแค่ครั้งเดียวเองอะดูด ดูดเพชรแล้วก็น่าจะเป็น เป็นตู้ที่เกลือด้วย จริงๆผมบอกเลย <laughs> แล้วก็เออ step สี่ใช่ไหม step สี่เนี่ย step สี่เนี่ยมันขึ้นตรงตู้เลย คือถ้าเราเปิดได้เนี่ย คูณสามไปเลยนะครับ ก็คือได้ตัวมันอะคูณสามไปเลยนะ โอ้โห step สี่ step สี่คือรอบฟรีอะถ้าคือถ้าเปิดออกคูณสาม คูณสามนี่มันผมไม่แน่ใจว่าถึงสี่ดาวหรือเปล่านะ โอเค พูดมากนะครับ ได้เวลาเปิดละ ก็เหมือนเดิมนะ ผมคงไม่ทุ่มหมดนะ หมื่นสามพันเพชรเนี่ย พอเป็นพิธีครับ พอเป็นพิธี รอ ยู แอล แน่นอนผมอะ ยู แอล ทุ่มแน่นะครับ โอเค ลุย ห้าร้อยแรก ไป มาเลยไหมล่ะ
勝てねえ。
มาเลยไหมล่ะ แต่ว่ารอบแรกผมไม่ค่อย ไม่ค่อยหวังเท่าไหร่นะกับ step แรกนะครับ แปลงเป็นไซย่าโบลี่ออก เสมอว่ะ ขอข้าม ขออนุญาตข้าม ไม่มีอะไร โอ้โห โอเค ไม่มีอะไรนะครับ อย่างที่คิดเลย step แรกใครเปิดออกคือดวงชาตินี้คุณหมดไปแล้วอะ <laughs> ต่อครับ step สอง เจ็ดร้อยการันตี extreme ไป โอ้เงียบกิ๊บ ไปเป็นไซย่า บาดักมาช่วยลูกหน่อย ไม่มา ถ้าบาดักมาคือได้อะคือได้เลยอะ โอ้โห โอ้โห ข้ามเลย step สามนี่น่าจะพันแล้ว step สามนี่จะพันเลยนะ ไปกันเร็วๆครับ ไม่อยากให้คลิปนานเกินไป step สามนะครับ อ่ะ step สามไป อย่าออกยาก โอ้ผมเกลียดท้องฟ้านาเมกมากเลย ท้องฟ้านาเมกผมโคตรเกลียดอ่ะ มันเกลือเว้ย บาดักออก ไม่ออก เผาลุง เผาลุง ไม่ลุงแม่งแดง โบลี่ออก ไม่มาสักสักอันหนึ่งเกลือตลอด เสมออีกแล้วเอออย่าเสมอบ่อยพี่ โอ้โห ไม่มีอะไรเลย รอบฟรีถ้าได้มันคูณสามเลยใช่ไหม มา ได้ปุ๊บคูณสาม เฮ้ยดราก้อนบอลมา ตัว แต่ว่า โอ้โหฟิเชอร์รักหม้อไปหาเอ้ย เกลือดีครับอย่างนี้ เอ้า ผมรีบกด เอ้า ไม่ เอ้า step สี่คือได้ตัวเดียวเหรอ อ๋อ มันเปลี่ยน มันเปลี่ยน ไอ้นี่กาชาใหม่เหรอวะ step สี่ได้ตัวเดียวเองเหรอ ผมก็ลืมดู ก็คือรอบ รอบฟรีอ่ะได้ตัวเดียวใช่ไหม เออ อะไรวะเนี่ย แต่ว่าถ้าเปิดโกคูออกเนี่ย ใช่ไหม step สี่ฟรีเนี่ย for free summon with อ๋อ แต่ว่าถ้าเปิดโกคูโกคูกับบาดักออกใน step สี่อ่ะ มันจะคูณสามใช่ไหมเออ นี่ไง โอ้โห งั้นตู้แบบนี้แม่งโคตรเกลือ ผมบอกเลย ตู้แบบนี้แม่งโคตรเกลือ โอ้โห เกลือจริง ตู้แบบ ตู้แบบนี้เกลือนะครับ โอ้โหโบลี่ โบลงโบลี่ไม่ออก โอ้โหโกคูชนะอีก ข้ามครับ ตู้แบบนี้ไม่ค่อยน่าเปิดหรอก ผมบอกเลย แม่งดักเหรอเนี่ย ตู้นี้ ดักเพชรกูจาก part สามเหรอเนี่ย ไปครับ โอ้โหไม่มีอะไรเลยวะดิ ไม่มีอะไรเลย อะไรวะ ยังไง โบลี่ออกไหมข้ามอะครับ ไม่มีอะไรเลยครับ เฮ้ย ได้บาดักตัวใหม่ Extreme ว่ะ ได้บาดักตัวใหม่ Extreme แต่ก็งั้นๆนะครับ มันก็งั้นๆหรือเปล่า <laughs> มันก็งั้นๆหรือเปล่าแล้วเนี่ย เออ ไป เฮ้ย ท้องฟ้า ทั่วโลก พอได้ลุ้น พอได้ลุ้น พอได้ลุ้นหรือพอได้แล้วมาดูกัน ขอลุ้ง ขอลุ้งหน่อย ลุ้งหน่อย โอ้โห แดงว่ะ โบลี่ออก โอ้ ไม่ออก ไม่มีอะไรเลย ดันชนะด้วย โอ้ย ที่สุดแห่งความเลยครับ ยังไง เฟกเอา ตัวใหม่ เฮ้ย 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 สคริปต์ปุ๊บมา เฮ้ย ได้เหรอ โอ้โห สคริปต์ปุ๊บมาเลย แจมดิ โอ้ ขอบคุณ สคริปต์ปุ๊บมาเลย แต่มันก็ไม่คูณหรือเปล่าวะ สองดาว อุ้ย สามดาวอ่ะ สามดาว แต่ถ้าพันแปดน่าจะได้ถึงสี่ดาวเนาะ เออ ถึงแน่เนี่ย ถึงแน่ โอเคครับ ได้ครับ ออกเฉยว่ะ นะ ขออีกตัวได้ไหม <laughs> เริ่มโลภว่ะ ไป สคริปต์ปุ๊บมา พอด่าเยอะมา เออดีว่ะ เวจิต้ามาการันตีเกลือ จบแล้วนาย จบแล้วครับนาย เฮ้ย ไหนๆวันนี้มันก็ไม่ค่อยเกินงบนะครับ เดี๋ยวเปิดอีก วนอีกรอบ วนอีกรอบแล้วผมพอละ จริงๆ นะ ไป วนอีกรอบผมจะพอนะครับ เผื่อได้อีกตัว อยากได้อีกตัว หกดาวกำลังดี ข้ามแล้วกัน ไม่น่ามีอะไร แต่ก็ได้มาแล้วครับ คู่พ่อลูกนะครับ ไป โอ้โห เงียบกิ๊บ ท้องฟ้า ท้องฟ้ามาเงียบกิ๊บเงี้ย โอ้โห เงียบกิ๊บ โอ้โห โอ้โห เลย อือหือ อือหือ เลย อ่ะ พันสุดท้ายแล้วครับ พอแล้ว เฮ้ย ดราก้อนบอล รอ พาร์ทสามตัวอัลต้าดีกว่า มา เผาลุง ไม่ลุงแดงว่ะ โอ้ พีเซอร์รับมอบงี้ก็จบดีครับ จะจบสิครับ แต่ลุ้นหน่อยแล้วกัน ลุ้นหน่อยแล้วกัน เผื่อได้ เลเจนด์ โกฮัง หมดแล้วมั้ง หมดแล้วมั้ง
行きますよ。かなりの。
หมดแล้วมั้ง ยังไง Fake out Legend ปุ๊บ อือหือโกคู ตัวขยะ ขยะล้วน เอ้ย แต่เบียกาโม เอ็กตี ผมยังไม่มีว่ะ โอเค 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 อ่ะ ฟรีนะ สุดท้ายละ ไป เก็บเพชรไว้ อุ้ย ตู้ต่อไปนะ โอ้โห อนาถไม่ให้กูได้ลุ้นเลยเหรอวะ ถึงว่าทำไมรอบฟรีมันถึงคูณสามให้นะ มันได้ยากนี่เอง ใครจะได้วะเนี่ย ใครจะได้วะ เอ้า เอาตายเลย โอ้โห นึกว่าจะมีแบบวิทย์มาช่วยอะไรอย่างงี้ ไม่ ไม่มี ไม่ใช่ เอ้ย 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 ไม่มีอะไรเลย แล้วอยู่ดีก็ได้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มาแบบงงๆ หกดาวเลย เฮ้ย ผมงงเลยอะ อะไรวะเนี่ย อยู่ดีก็มา ไม่ ไม่ใช่ว่าดวงกูหมดแล้วนะ part สามกูเปิด ultra ไม่ออกไม่เอานะ โอเคได้ไปหกดาวสมใจอยากนะครับ แต่เดี๋ยวมันต้องมีแลกนี่หว่า นี่ผมขอแลกนิดนึงนะ เอาไปแลกก่อน มันจะเหลืออีกหนึ่งเหรียญนะ ผมได้เก้าเหรียญ มันจะเหลืออีกหนึ่งเหรียญ ผมจะแลกได้สองใบตั๋ว เอ้า ไม่มีให้แลกตั๋วด้วย เฮ้ย รอบนี้ไม่มีให้แลกตั๋วนะครับ ใช่ไหม ไม่มีให้แลกตั๋วว่ะ มันเอาตั๋วออกไปแล้ว เออ ผมก็ลืมดู ไม่มีให้แลกตั๋วนะครับ ตั๋วฟรีไม่มีให้แลกนะ ก็คือเหรียญนี่ผมก็คงเอาไปทำอะไรไม่ได้อะ ผมคงไม่ คงไม่เปิดกาชาจนถึงสิบ สิบห้าเนี่ย ถ้าเป็นอย่างต่ำสิบห้านะ แล้วก็เอามาแลกหรอก เนาะ ไม่เอา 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 พอแล้วครับ แค่นี้คือพอ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้แหละพอแล้ว หก หกดาวผม ผมสบายใจแล้วตัวนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ผมอยากได้นะ มัน คือมันเท่อะคู่พ่อลูก <laughs> นะครับ ก็ใครเปิดตู้นี้ไปนะครับ เกลือไหมครับ ชอบไหมตู้ step แบบนี้ สี่ step เท่านั้นนะครับ ชอบไหม หรือไม่ชอบยังไงนะ ตู้แบบตู้การเปิดแบบใหม่นะ หรือใครชอบแบบเก่ามากกว่า คอมเมนต์ไว้ได้ ใครเปิดตู้นี้ออกไม่ออกยังไงก็คอมเมนต์ไว้ได้ ใครอยากระบายอะไรอยากขิงอะไร แต่ขอให้เป็นเรื่องจริงนะ ใครขิงเนี่ย ขิงหลอกขอให้สอบตก เออ <laughs> ขอให้ติดศูนย์นะครับ นะ ใครเปิดออกมาผมสามตัวขิงไม่ได้เลย ขิงมาเลย ผมชอบ เดี๋ยวกดหัวใจให้นะ แต่ถ้าใครโกหก ขอให้พวกเจ้าติดศูนย์ติดรอกันซะ พวก พวกเด็กน้อยทั้งหลายนะครับ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ